ไวตามิลขวดแก้วสูตร original เนี่ยมีน้ำตาลเยอะแค่ไหน เดี๋ยววันนี้ผมชั่งให้ดูนะครับ นี้เนี่ยมันมีปริมาตรสุทธิทั้งหมด 300 ลูกบาศก์เซน มีน้ำตาลทั้งหมด 26 กรัมต่อ 1 เสิร์ฟนะครับ และนี่นะครับคือปริมาณน้ำตาลที่อยู่ใน 1 ขวดของไวตามิลนี่ปริมาณเท่านี้นะครับน้ำตาลก้อนเนี่ยจะเท่ากับ 13 ก้อนด้วยกัน กินหมดขวดเท่ากับกินน้ำตาล 13 ก้อนเข้าไป ใครกินกาแฟมอคโคนาทริโอแบบสำเร็จแบบนี้นะ คุณรู้ไหมว่ามันมีน้ำตาลเยอะแค่ไหนซองเนี่ยจะมีอยู่ 18 กรัมด้วยกัน มีปริมาณน้ำตาลทั้งหมดนะครับ 51% แต่ตรงนี้เขาเขียนว่าปริมาณน้ำตาลนะครับทั้งหมดมีอยู่ 10 กรัม ครีมเทียม 40% ตัวกาแฟผงจริงๆเนี่ยมีอยู่แค่ 9% เพราะฉะนั้นใน 1 ซองเนี่ยนะคุณซื้อกาแฟแค่ 9% ส่วนที่เหลือเป็นน้ำตาลกับครีมเทียม และนี่คือปริมาณน้ำตาลที่อยู่ในกาแฟซองสำเร็จแบบนี้นะ1ซอง ซึ่งเทียบเท่ากับน้ำตาลก้อน 5 ก้อนด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลากินกาแฟเนี่ยคุณจะได้รู้แล้วนะว่า1ซองเนี่ยเท่ากับคุณกินน้ำตาล 5 ก้อนด้วยกัน มีน้ำตาลเยอะแค่ไหนในขนมปังฟาร์มเฮาส์แถวใหญ่1แถว1แถวเนี่ยจะมี 20 แผ่น ซึ่งตรงเนี้ยเขาเขียนว่าควรจะเป็น 10 ครั้งนะครับ หมายถึงว่ากินครั้งหนึ่งเนี่ยควรจะกินแค่ 2 แผ่นนะตอน 1 หน่วยบริโภคนะครับจะมีน้ำตาลอยู่ทั้งหมด 2 กรัม เพราะฉะนั้น 10 หน่วยก็เท่ากับ 20 กรัมนะครับ และนี่คือปริมาณน้ำตาลของขนมปัง 1 แถวนะครับนี่มีเท่านี้ 20 กรัมนะครับ หรือเทียบเท่าน้ำตาลก้อน 10 ก้อน คุณว่าน้ำตาลเยอะไหมใน 1 แถว ในโค้ก1กระป๋องมีน้ำตาลมากแค่ไหน ที่กระป๋องนี้นะครับเขาเขียนว่าปริมาณ 325 มิลลิลิตรต่อ 1 เสิร์ฟนะครับ และมีปริมาณน้ำตาลทั้งหมด 34 กรัม เดี๋ยวมาลองชั่งดูนะครับ และนี่คือน้ำตาลที่อยู่ในกระป๋องโค้ก1กระป๋องนะครับ จะเทียบเท่ากับ 34 กรัม หรือประมาณขนาดนี้นะครับ หรือเทียบเท่ากับ 18 ก้อนของน้ำตาลก้อนนะครับ ใน 1 กระป๋องโค้กคุณคิดว่านมจืดเนี่ยที่เป็นขวดแบบนี้เนี่ยนะมีน้ำตาลอยู่ในนมนี้หรือเปล่าขวดนี้เนี่ยมีปริมาณสุทธิ 2 ลิตรนะครับต่อ 1 หน่วยบริโภคเนี่ยเท่ากับ 200 มิลลิลิตรนะครับแต่ใน 1 หน่วยเนี่ยมีปริมาณน้ำตาลทั้งหมด 9 กรัมใน 1 ขวด 2 ลิตรเนี่ยนะจะมีน้ำตาลทั้งหมด 90 กรัม 90 กรัมเยอะแค่ไหนเหรอเดี๋ยวผมชั่งให้ดู และนี่นะครับคือปริมาณน้ำตาลที่อยู่ในนม 2 ลิตรนะครับหรือถ้าเทียบเท่ากับน้ำตาลก้อนนะครับจะมีทั้งหมดเท่ากับ 47 ก้อนโอดนึกว่านมจืดแล้วมันจะไม่มีน้ำตาลที่ไหนได้มันมีน้ำตาลเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยใครเพิ่งรู้เหมือนผมบ้างเนี่ยมีน้ำตาลมากแค่ไหนในกาแฟกระป๋องเบอร์ดี้แบล็กนะครับอันนี้เป็นสูตร 50% น้ำตาลน้อยนะครับ180 มิลลิลิตรนะครับมีน้ำตาลอยู่ทั้งหมด 5 กรัมด้วยกันนะครับ5 กรัม 5 กรัมเยอะแค่ไหนเหรอ
ฉันพร้อมจะเป็นไม่สนใจ what people say แม้จบเกมเธอก็จะเทฉันพร้อมจะ play
โอ้2ก้อนครึ่งนะครับ เพราะว่า 3 ก้อนมันเท่ากับ 6 กรัม เพราะฉะนั้นในกระป๋องนี้มีน้ำตาลแค่ 2 ก้อนครึ่ง หรือ แค่นี้ รู้หรือเปล่าว่ามินิเมดขวดหนึ่งแบบนี้ มีน้ำตาลมากเท่าไหร่ที่ 335 มิลนะครับ ซึ่งก็คือต่อ1เสิร์ฟน้ำตาล 27 กรัม ตอนแรกคิดว่ามันเป็นน้ำส้มล้วนๆที่ไม่ได้ใส่น้ำตาล แต่ว่ามันมีน้ำตาล 27 กรัม 27 เยอะแค่ไหนเหรอ และนี่คือปริมาณน้ำตาลที่อยู่ใน 1 ขวด 27 กรัมที่อยู่ในขวดน้ำส้มขวดเดียวนี้นะครับจะเท่ากับน้ำตาลก้อน 14 ก้อนด้วยกัน อยากเห็นปริมาณน้ำตาลของอะไรเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกนะครับ ในกระทิงแดง 1 ขวดเนี่ยมีน้ำตาลมากแค่ไหนนะครับอันนี้เป็นกระทิงแดงสูตรแบบเนี่ยตามขวดนะครับ B12 เนี่ยนะ150 มิลนะครับมีน้ำตาลทั้งหมด 14 กรัมนะครับมากแค่ไหนเหรอ เดี๋ยวผมชั่งให้ดูนะครับ ถ้าคุณกินกระทิงแดงหมดขวดนะคุณจะกินน้ำตาลเท่ากับเท่านี้ หรือเทียบเท่ากันกับ 7 ก้อนของน้ำตาลก้อนนะครับรู้หรือเปล่าว่ามินิเมดขวดหนึ่งแบบนี้ มีน้ำตาลมากเท่าไหร่ที่ 335 มิลนะครับซึ่งก็คือต่อ1เสิร์ฟน้ำตาล 27 กรัม ตอนแรกคิดว่ามันเป็นน้ำส้มล้วนๆที่ไม่ได้ใส่น้ำตาล แต่ว่ามันมีน้ำตาล 27 กรัม 27 เยอะแค่ไหนเหรอ และนี่คือปริมาณน้ำตาลที่อยู่ใน 1 ขวด 27 กรัมที่อยู่ในขวดน้ำส้มขวดเดียวนี้นะครับจะเท่ากับน้ำตาลก้อน 14 ก้อนด้วยกัน อยากเห็นปริมาณน้ำตาลของอะไรเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกนะครับ